นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Smash นะครับ Smash ร้อยสิบนะครับ Smash ร้อยสิบจะเป็นของ Suzuki นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็จะ การยอดฮิตเลยนะครับ ไปเหยียบตะปูมานะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นยางลายสิบล้อนะครับเนี่ย เป็นมือสองที่ผมใส่ไปให้นะครับ ใส่จนลืมนะครับ แต่ถ้าไม่เหยียบตะปูก็ใช้แบบยาวๆนะครับเนี่ย เป็นยางมือสองที่ถอดออกแล้วนะครับเนี่ย พอดีน้องเขางบประหยัดนะครับ ใช้แบบลืมๆนะครับ ถ้าไม่ไปเหยียบตะปูมานี่ก็ ไม่ไม่รั่วไม่พังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน มาปะมาเปลี่ยนดูนะครับ มาถอดดูก่อนนะครับ ดูดูว่า จะปะได้หรือเปล่าหรือจะต้องเปลี่ยนครับ เดี๋ยว จะทำเบรกให้ด้วยนะครับเนี่ยถ้าเบรกหน้าหมดเกลี้ยงเลยนะครับ มือเบรกก็หักนะครับเนี่ย โอ้สบตีนแตกนะครับเนี่ย สบตีนแตกสบย่อมาจากอะไร
เสียบวม
ฮะ
เสียบวม
เสียบุมเสียบุมคือใคร
พี่บวมอ่ะลูก
โอ้ อ่ะเดี๋ยว จัดการให้แป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน ขอดูยางในก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมเราก็ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ อาการยอดฮิตเลยนะครับเนี่ยจุ๊บลมนะครับ ขาดอีกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ที่จริงยางนี่ มันก็จะทน ระดับเกรด เกรดหนึ่งเลยครับเนี่ย เกรดสูงๆเกรดหนึ่งเลยนะครับ อันนี้น้องเขาต้องการงบประหยัดเราก็จัดให้นะครับ นี่เรามาดู ต้นตอสาเหตุนะครับ มันมาจาก ตัวไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ นี่เลยนะครับเนี่ย ตะปูนะครับ ปักอยู่ นะครับ แล้วก็บดมานะครับ อันนี้ถ้าเราถอดออกทันแล้วเราบดมามันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับจะต้องถอดแล้วก็ หายางมาเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเอาครีมดึงออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เรา สำรวจนะครับ ภายในนะครับ ภายนอกให้ดีนะครับเศษ ของมีคมทุกอย่างนะครับ เอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ยางเข้าไปใหม่เลยนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นยางลายสิบล้อนะครับลายสิบล้อนะครับ ก็จะมีปกติเวลาเราประกอบ เราก็จะดูลูกศรนะครับ แล้วก็หมุนไปตามทิศทางการหมุนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ลูกศรมันชี้ลงแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วลายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ สลับ ซ้ายสลับขวาได้เลยนะครับ มันก็จะลูกศรก็จะชี้ลง แบบนี้นะครับ ปกติมันจะชี้ไปตามทิศทางการหมุนของล้อไปข้างหน้านะครับอ่า อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประกอบไปเลยนะครับ อันนี้เป็นยางรถบรรทุกลายสิบล้อนะครับ บรรทุกแบบ ทุกหนักได้นะครับ สบายๆนะครับ ถ้าไม่เหยียบตะปูนะครับก็ใช้จนลืมนะครับ เป็นยางเก่ามือสองด้วยซ้ำนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวหายางใส่นะครับ นี่นะครับ เราก็จัดยางเส้นนี้ให้น้องไปนะครับ น้องต้องการราคาประหยัดนะครับ ก็ทำการเติมลมไปแล้วนะครับ จุ่มน้ำดูนะครับ ก็ ไม่มีรอยรั่วนะครับ เติมลมแบบ แน่นๆไปเลยนะครับเนี่ย เติมจน ใหญ่กว่ายางยางนอกอีกนะครับเนี่ย ก็ไม่มี รอยรั่วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ อ่านะครับงัดยางเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับเหยียบเหยียบงัดงัด ย้ำย้ำนะครับ ก็ เข้าเรียบร้อยนะครับ จบ เพื่อให้ยางขึ้นขอบที่ดีนะครับ ใส่ไปเลยครับสองด้าน นี่ยางจะขึ้นขอบดีนะครับเนี่ย ก็ใส่ยางใหญ่นะครับครึ่ง ยังทรงสเตอร์ซิ่งไว้นะครับ เพราะว่า ตอนมาตอนแรกนะครับ มันรั่วบ่อยนะครับ ก็เลยใส่ จัดยางใหญ่ชุดนี้ ลายบรรทุกสิบล้อไปเลยนะครับ ใช้จนลืมยาวๆนะครับ ถ้าไม่เหยียบตะปูนะครับเนี่ย นี่นะครับ ยังคงไว้สเตอร์ซิ่งไว้นะครับเนี่ย ส่วนโซ่นะครับก็ยืดสุดแล้วนะครับเนี่ย ดูจากนี้นะครับ ยืดจนสุดแล้วครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาก็จะตัดให้เลยนะครับเนี่ย ใช้คุ้มไปก่อนนะครับ นี่รัดรัดสุดสองข้างไปเลยนะครับ เพราะว่ามัน มันสุดแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งนี้เราก็รัดสุดเหมือนกันนะครับ มันจะได้ balance เท่ากันนะครับ นี่ครับจุดเล็กๆน้อยๆ ที่ คนมองข้ามนะครับเนี่ย บางคนสักแต่ว่าตั้งนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันต้องการตั้งโซ่บางคน ว่าตั้งง่ายก็ง่ายนะครับ แต่ว่ามันตั้งยากก็ มันก็ไม่ยากนะครับ มันแล้วแต่ แต่ รายละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีบางเคสมานะครับ ที่มาจากร้านใหญ่ๆนะครับพอตั้งผิดก็ไม่ถูกสูตรก็มีนะครับ อ่าตั้งโซ่หยอดน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเบรกหน้าเที่ยวหน้าจะมาทำนะครับ ทำในงบประหยัดให้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับรูปร่างหน้าตาเดี๋ยวถ้ามันใช้กับเวฟ ไอร้อยสิบได้ก็เปลี่ยนง่ายเลยครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ต้องเทียบรูปร่างหน้าตาเหมือนกันใส่เข้าไปก็จบครับเนี่ย ปั๊มเขาก็สวยดีนะเนี่ย แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ สลัก คล้ายๆกัน กับเวฟแต่ก็ไม่เหมือนกันมากเท่าไหร่ Suzuki Smash ร้อยสิบ ตัวนี้เป็นคาบูครับคาบูไม่ใช่หัวฉีดแต่ก็ยังใช้ดีใช้งานดีสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ